อร่อยดีมีประโยชน์มาอีกแล้วค่ะ เมนูวันนี้กาแฟผสมน้ำมะพร้าวสดค่ะ วัตถุดิบก็มีผงกาแฟยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ หรือจะใช้กาแฟสดก็ได้ กาแฟสดขั้นตอนจะเยอะหน่อยต้องบดต้องกรอง วันนี้เราใช้ผงกาแฟค่ะ ส่วนประกอบอีกอย่างก็คือน้ำตาลทรายแดง น้ำมะพร้าว วันนี้เราจะทำสองสูตรนะคะ สูตรใส่นมสดด้วยนะคะ มาเริ่มชงกันเลยค่ะ ตักผงกาแฟตามที่เราต้องการนะคะ เติมน้ำตาลทรายแดง หวานมากหวานน้อย แล้วแต่บุคคลนะคะ เติมน้ำร้อนเข้าไปค่ะ น้ำร้อนนี้ไม่ต้องเยอะนะคะ คนส่วนผสมให้ผงกาแฟและน้ำตาลทรายละลายดี เติมน้ำมะพร้าวเข้าไปค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน สามารถดื่มได้ทั้งร้อนและเย็นนะคะ สูตรนี้จะเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คืออเมริกาโน่ แต่จะเพิ่มส่วนผสมเข้าไปคือใส่น้ำมะพร้าว มันจะหอมค่ะ อันนี้จะเทใส่น้ำแข็งนะคะ ดื่มเย็นค่ะ รสชาติก็จะเหมือนอเมริกาโน่ แต่จะหอมน้ำมะพร้าวนะคะ สำหรับสาวๆที่ชอบกาแฟแต่กลัวอ้วนสูตรนี้เหมาะมากเลยค่ะ เมนูที่สองนะคะ กาแฟมะพร้าวนมสดนะคะ เทกาแฟลงไปเลยค่ะ เติมนมราดไปเลยค่ะ ลองชิมกันดูนะคะ รสชาติจะออกมาเป็นยังไง รสชาติเขาก็จะเป็นหวานหวานมันมันหอมอะค่ะ อร่อยดีค่ะ นี่แค่ชิมนะคะ หมดแก้วหนึ่งเลยค่ะ แป๊บเดียว ลองไปทำดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ